เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ออปชันที่ควรมีใน Hilux Revo 2025 จาก Toyota Tacoma สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Toyota Tacoma ปี 2024 มีหลายสิ่งที่น่าสนใจ ทั้งออปชันภายนอกและภายใน เรามาดูกันครับว่าออปชันไหนที่ควรจะนำมาใส่ใน All New Toyota Hilux 2025 บ้าง Toyota Tacoma ใหม่ พัฒนาบนแพลตฟอร์ม TNGA-F ในส่วนของรถกระบะที่ใช้ร่วมกัน คือ Toyota Tundra และ Toyota Tacoma โฉมใหม่ และแน่นอนว่า All New Toyota Hilux ก็จะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มนี้เช่นกัน เริ่มจากการออกแบบที่คาดว่า All New Toyota Hilux น่าจะมาพร้อมกับการออกแบบที่ไปในทิศทางเดียวกันกับรุ่นพี่ทั้งสองรุ่น คือ Toyota Tundra และ Toyota Tacoma และการออกแบบภายนอกที่เส้นสายชัดเจน ดูมีเหลี่ยมมีสันมากขึ้น ซุ้มล้อแบบใหม่ พร้อมหลังคาสีทูโทน การออกแบบไฟท้ายของ Toyota Tundra และ Toyota Tacoma ก็ดูคล้ายกันมาก ในส่วนของการออกแบบภายในนั้น รอบนี้ออกแบบได้สวยได้ลงตัวมาก โดย Toyota Tacoma จะมาพร้อมกับหน้าจอส่วนกลางขนาด 14 นิ้ว พร้อมแสดงอินเทอร์เฟซ Audio Multimedia ล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แท่นชาร์จไร้สาย ที่มีให้พร้อมกำลังไฟที่เพิ่มมากขึ้น แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว ให้ลำโพง JBL 10 ตำแหน่งเป็นต้น ในส่วนของระบบส่งกำลังที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร 4 สูบ iForce Max เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดบวกมอเตอร์ไฟฟ้า 48 แรงม้า ให้กำลังรวม 326 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 630 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ขับเคลื่อน 4 ล้อ full time พร้อมเฟืองท้ายล้อกลาง และอีกหนึ่งเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบมาตรฐาน iForce เทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 278 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ในส่วนของระบบความปลอดภัยจะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0 เช่น ระบบป้องกันการชนล่วงหน้า พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการออกนอกเลน พร้อมระบบช่วยบังคับเลี้ยว ระบบควบคุม และปรับความเร็วอัตโนมัติเต็มพิกัดด้วยเรดาร์ ระบบช่วยติดตามเลน ระบบจดจำป้ายจราจร และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติเป็นต้น ก็ได้แต่หวังว่า All New Toyota Hilux จะมาพร้อมกับออปชันในหลาย ๆ ส่วนของ Toyota Tacoma จะนำมาใส่ใน Hilux ใหม่บ้าง สำหรับเพื่อน ๆ แล้ว อยากให้ All New Toyota Hilux มีออปชันอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ